สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้ก็เป็นวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องเออเทคนิคในการใช้งานผลิตภัณฑ์ของ Tenable นะครับ ก็อย่างที่เห็นในในจอภาพเนี่ยวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวเรื่องกับเทคนิคในการใช้งานเอ่อ Nessus Product ในกลุ่ม Nessus นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Nessus Pro นะครับ หรือว่า Nessus Expert นะครับหน้าตาเนี่ยจะเห็นว่าอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะเห็นว่าในเวลาที่สแกนขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัวใหม่ๆโผล่ขึ้นมานะครับ อย่าง Attack Surface Discovery นะครับ หรือว่าอย่างตัว Terrascan นะครับ ถ้าเกิดใครดูในวิดีโอผมก็เคยพูดถึงตัวนี้ไปบ้างละนะครับ แต่วันนี้เนี่ยนะครับที่จะมาโชว์เนี่ยจะไม่ใช่ตัวพวกนี้นะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ฟีเจอร์ที่ปกติแล้วเนี่ยนะครับ แต่เดิมเนี่ยตอนที่ฟีเจอร์นี้มีมาตอนแรกเนี่ย มันจะอยู่ในแพลตฟอร์มนะครับ จะอยู่บนแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มในการทำ vulnerability management ของ Tenable อย่างพวก Tenable เอส ซี หรือ Tenable ไอ โอ นะครับ แล้วก็ในช่วงหลังเนี่ยนะครับก็คือเราก็เอามาใส่นะครับใน Nessus Product ผลิตภัณฑ์ที่เป็น Nessus นะครับ ก็แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดสมมติเคยใช้งานเนี่ยก็คงจะคุ้นเคยกันดี ไอ้เจ้าตัวที่ว่าเนี่ยก็คือ VPR นะครับ คือเจ้า VPR แต่ต้องเรียนนิดนึง ถ้าเกิดสมมติเป็นแพลตฟอร์มอย่าง Tenable เอส ซี หรือ Tenable ไอ โอ เนี่ยนะครับ หรือแม้แต่ตัว Tenable โอ ที เองนะครับ ที่เกี่ยวกับ vulnerability ของอุปกรณ์ที่เป็น โอ ที เนี่ยเราก็จะมีการคำนวณค่า VPR นะครับ ให้กับทุกๆ vulnerability แต่ถ้าเกิดสมมติที่อยู่บน Nessus Pro เนี่ยนะพวก Nessus เนี่ยผลิตภัณฑ์ Nessus เนี่ยเราจะโชว์เฉพาะตัวที่เป็น Top Threat นะครับ ก็คือจะเป็นจะเป็น Top Threat เท่านั้นเองนะ ไม่ได้โชว์ทั้งหมดนะครับ ก็คือคือเนื่องจากว่าส่วนใหญ่นะครับ ลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็น Nessus เนี่ยก็คือจะทำฟังก์ชันที่เป็น Vulnerability Assessment นะครับ เน้นหนักไปทางการทำ assessment มากกว่า เพราะ assessment มากกว่ามากส่วนใหญ่เนี่ยก็คือพอเรา assessment เสร็จนะครับ เราก็จะได้ผลออกมาใช่ไหมฮะอ่าแล้วก็ผลนี้ก็อาจจะถูกซอสหรืออะไรก็แล้วแต่นะทีนี้เนี่ยปัญหาส่วนใหญ่ของเรื่องของ vulnerability เนี่ยก็คือว่าบางครั้งเนี่ยมันมีสิ่งที่ต้องทำเยอะเหลือเกินนะครับอ่า Tenable เนี่ยก็เลยนำเสนอแนวคิดนะครับที่ช่วยในการประเมินนะครับเป็นข้อมูลว่าตอนนี้ vulnerability ตัวไหนเนี่ยนะครับมันมีความเสี่ยงมากกว่าตัวอื่นนะครับสาเหตุที่ต้องทำเนี่ยข้อที่หนึ่งเลยก็คือว่าทุกวันนี้ vulnerability เวลาเราสแกนแต่ละทีเนี่ยมันเยอะมากนะครับมันมีเยอะเหลือเกินนะครับเพราะนั่นก็คือเราก็ต้องมีตัวสักตัวหนึ่งแหละเป็น indicator นะซึ่งปกติเราส่วนใหญ่เราทำกันเองใช่ไหมเราจะดูว่ามันมี vulnerability บนเซิร์ฟเวอร์ตัวไหนนะครับ vulnerability ตัวนี้เนี่ยมันมีการโจมตีหรือยังนะครับบางทีเนี่ยเราก็เลยต้องมีการเข้าไปหาข้อมูลกันเองใช่ไหมครับในแง่ของตัว VPR ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดอย่างดูอย่างในภาพเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันก็จะมีพูดถึงเรื่องของ severity นะครับ VPR severity ตัวนี้จะไม่ใช่ severity ของของ scoring ระบบ ซี วี เอส เอส นะครับไอตัวนี้จะเป็นคือคือคล้ายๆกันก็คือเราเอาตรงนั้นมาต่อยอดนะครับ เราเอา scoring ตรงนั้นมาด้วย แล้วก็มีการเข้าไปดูค่าหลาย ๆ อย่างนะครับ รวมถึงอย่างหนึ่งที่เราพบนะครับในแง่ของ Tenable เนี่ยเราพบว่า บางครั้ง vulnerability พวกนี้นะถึงเราส่วนใหญ่ที่เขาทำกันนะครับ คือเขาจะมีสูตร นะมีสูตรที่คำนวณค่าความรุนแรงค่าความเสี่ยงของ vulnerability นั้นๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยก็ยอมให้ลูกค้าเลือกสูตรได้นะครับว่าเราจะใช้สูตรยังไง แต่อย่างหนึ่งที่เราเจอก็คือในทุกสูตรเนี่ยมันไม่ perfect ทั้งหมดนะครับ มันจะมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนไป นะครับ อย่างเช่น vulnerability ตัวนี้ออกมานะครับสักพักมี พี โอ ซี code ออกมาอะไรประมาณนั้น สักพักมี exploit code ออกมา สักพักมี malware ใช้นะ จะเห็นว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ไอ้ค่าความเสี่ยงเนี่ยมันเปลี่ยนไปเนี่ยก็คือในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากภายนอก กับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าในบางครั้งเนี่ยนะครับที่เราพบเนี่ยนะฮะพารามิเตอร์บางตัวเนี่ยมันมันจะไม่มีมันจะไม่ครบนะครับ ทีนี้ก็คือเพื่อจะให้สูตรนั้นทำงานได้เนี่ย มันก็ต้องมีกลไกหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นอาจจะมีการตั้งค่าสมมติค่าหรืออะไรก็แล้วแต่ เทคนิคนี้ที่เราใช้เนี่ยก็คือเราเราสร้างโมเดลขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้โมเดลเนี่ยทำการ predict เรื่องของเวลา นะครับ เรื่องของเวลาเรื่องของอะไร แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเอามาใช้ในนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ วี พี อาร์ scoring เนี่ยมันจะถูกคำนวณตลอดนะครับ เวลามันมีการอัปเดต plugin มาหรืออะไรมาเนี่ยนะครับ ค่าของ วี พี อาร์ เนี่ยก็จะได้รับการอัปเดต และค่า วี พี อาร์ เนี่ยมันก็จะสะท้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะครับเรามาลองดูตัวอย่างนะครับ อย่างตัวเนี้ย นะครับในปกติแล้วเนี่ยมันจะมีพวกเนี่ยวัน ชื่อ วี พี อาร์ เนี่ยชื่อเต็มมันคือ Vulnerability Priority Rating นะครับ มันก็จะพูดถึงพารามิเตอร์ที่เราใช้คำนวณนะครับ อย่างเช่นว่าอายุของ vulnerability นะครับไอ้พวกนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่เราเอาไปใช้ในการคำนวณ เอาไปใช้ในการ train โมเดลของเรานะครับ มีเรื่องของ scoring นะมันต้องมี impact scoring อย่างที่เรียนก็คือมีการเอาคะแนนของ ซี วี เอส เอส มาใช้อยู่แล้วนะครับ อันที่สำคัญเลยก็คือตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งเลยก็คือ exploit code maturity นะครับ เพราะฉะนั้นคือ vulnerability เนี่ยพอมันเกิดขึ้นมาในส่วนใหญ่มันจะมี exploit code ที่เป็นตัวเอาไว้ proof of concept เป็น concept ใช่ไหมครับ คือถ้าเกิดเป็น พี โอ ซี เนี่ยก็อย่างน้อยเนี่ยมันมี exploit code ละ แต่ว่าในแง่ของ maturity มันถ้าเกิดใครเคยเอาพวกนี้มารันเนี่ยจะรู้เลยบางที พี โอ ซี ที่เป็น exploit code เนี่ยมันก็จะเป็นแค่ให้เห็น concept นะครับอาจจะไม่ได้ exploit จริงๆ ไม่ได้มี payload อะไรจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นคือตัวนี้ก็คือจะเป็นแรกๆนะครับคือถ้าเกิดเมื่อไหร่มันเริ่มนะครับมี exploit code ที่รันได้นะฮะในระดับของ maturity level บนนี้ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่ง maturity ตัวนี้มันสูงขึ้นนะครับมันก็จะยิ่ง ค่า วี พี อาร์ เนี่ยนะครับก็จะยิ่งมีความ เสี่ยงสูงขึ้นอะไรประมาณนั้น ตัวนี้มันจะมีหลายปัจจัยเลยที่เราจะใช้คำนวณนะ มี white paper นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลองเข้าไปดูในเพจ ลองลอง search ดูได้เลยนะครับ Tenable วี พี อาร์ White Paper นะครับ มันจะมีรายละเอียดเลยนะครับว่า เราเราคำนวณค่า วี พี อาร์ ขึ้นมายังไงได้บ้าง นะไอตัวเนี้ยมันมันมัน add มาให้อยู่ละนะครับในใน Tenable นะเอ้ในใน product ที่เป็นกลุ่ม Nessus ลองใช้ดูนะครับคือถ้าเกิดบางครั้งเราสแกน vulnerability มาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีคำถามกลับมาจากทีมที่ต้อง patch ว่าเอ้ยตอนนี้เรามีเวลาอยู่เท่านี้เองนะครับควรจะต้องทำตัวไหนก่อน บางทีเราส่ง list ให้มา vulnerability สมัยนี้เป็น high กับ critical ซะเยอะนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็น high กับ critical และ V P R ก็ยังเป็น critical ด้วยเนี่ยนะไอตัวนี้แหละจะเป็นอันที่เราต้องรีบ patch ก่อนละนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็อยากจะแนะนำฟีเจอร์ตัวนี้แหละนะครับไปลองใช้ดูเอาลองเก็บข้อมูลดูก่อนก็ได้นะครับ ทุกครั้งที่มีการรันใช้ Nessus เนี่ยในการเข้าไปสแกน vulnerability ทำ vulnerability assessment ขึ้นมาเนี่ยลองเอา report ของมันเนี่ยมาดูตรงค่า V P R ตรงนี้ดูนะครับจะได้เป็นไอเดียเห็นว่าเอออันไหนมันมีความรุนแรงหรือมีความเร่งด่วนที่ต้องได้ patch ก่อนนะครับลองใช้ตัวนี้ดูนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการมาอัปเดตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอย่างเห็นในหน้าจอเนี่ยมีพูดถึงเรื่องของอนาคต Nessus เนี่ยนะครับจะมีฟีเจอร์เพิ่มเข้ามาอีกพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ในแง่ของทาง Tenable เองเนี่ยก็คงจะมีการแชร์อัปเดต และในทางช่องของผมเนี่ยนะครับก็คงจะมีการหยิบบางส่วนที่น่าสนใจนะครับมาเล่าให้กันฟังต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ